สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ นางฟ้า นางฟ้าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อลูก นั่งเฝ้าเป็ดค่ะนางฟ้าเบิ่งแหน่ จักความคักบ่พี่ เอาเป็ดมาตากแดดค่ะพี่น้อง ให้เขาอุ่นๆ อาการเริ่มซึมลงแล้วค่ะมื้อนี้ โอ้ บุ๋มก็บ่เป็นอันสิเฮ็ดหยังแล้วล่ะ คิดนำเป็ดน่ะเหลือโตน หมา นางฟ้าก็สิห่วงเนาะค่ะเนาะ บุ๋มก็บ่รู้ค่ะ เป็นสัญชาตญาณของเขาแบบเขาอยู่นำกันมาแต่น้อยจั่งซี้นะค่ะ เขาก็เลยรู้สึกแบบว่า บุ๋มบ่รู้ บุ๋มบ่รู้เนาะ เจ้าสิคิดว่าเป็ดเป็นลูกบ่วะ บุ๋มก็บ่รู้คือกันค่ะ เป็นน้องเป็นนุ่งจั่งซี้ล่ะ ก็สิห่วง นางฟ้าก็มานั่งเฝ้า นางฟ้าเฝ้าน้องบ่ ฮะ เฮ้ ใดๆก็ได้มาทางนี้แล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวผมจะพาย่างเบิ่ง เบิ่งผักในแปลงนี้ก่อนค่ะ ผักของบุ๋มตายไปหลายต้นแล้วเด้ค่ะ เริ่มสิอันนี้แล้วเด้อบาดนี้เด้อ จักเป็นโรคอิหยังแหน่ ผักก็ได้ พู้น ทางพู้นบ่ไปดอกค่ะ ไปดูแล้ว เนี่ยน่ะ ที่ว่าบุ๋มเอามาปลูกไว้ทางนี้ค่ะ ใบแหว่งใบหยังเบิดนี่ จักแม่นอิหยังมากินพืชกินผัก โอ้ แดดอุ่นดีขนาดเลยค่ะนี่ อันนี้ โอ้ ผมบ่ก็แน่ ก็บ่แน่ใจเด้อค่ะเด้อว่ามันเป็นผักอัน ผักคอส ของคอสอีเอ่ย คอสว่าซั้น เป็นไอซ์เบิร์กหรือว่าเล เลเลอิหยังนี่ล่ะ จำบ่ได้เห็นบ่ อีกแล้ว มันจะเป็นแบบพวกผักกาดแก้ว ผักกาดแก้วนี่ บางอันมันสิมีอยู่สองชนิดเดะค่ะ ถ้าเราเบิ่งบ่อันนี้เนาะ มันสิเป็นคล้ายคล้ายกันนี่ ชนิดหนึ่งก็สิเป็นหัว หัวกลมกลมผักกาดแก้วเรานั่นล่ะค่ะ อีกชนิดหนึ่งก็สิเป็นแบบนี้ แต่บุ๋มบ่รู้ว่ามันสิเป็นสายพันธุ์ใดเนาะ มันสิเป็นอิหยังก่อนล่ะ อือ อิหยังเลเลนี่ล่ะ เลหยังน้อพี่น้องเอ้ย จำบ่ได้ละค่ะ บ่แน่ใจค่ะ เขา เขาเขียนมาป้ายเขาก็บอกว่า iceberg lettuce เนาะค่ะเนาะ Iceberg lettuce ก็สิผักกาดแก้วนั่นตั่ว แต่ว่ามันคือสิเป็นจั่งซี้หั้นน่ะ ใบมันคือจั่งสำหรับกินใบแท้ มันคือสิบ่เป็นหัว ช่างมันเถาะบ่เป็นหัวก็กินใบเอาก็ได้ดอกเนาะพี่น้อง จักแม่นหยังเป็นหยังดอกเริ่มตายไปแล้วนะ หม้องนี้ก็ตายต้นหนึ่ง หม้องนั้นก็ตายต้น เนี่ยสิเป็นจั่งซี้ เดี๋ยวบุ๋ม โอ้ สิไปอยู่บ่ บุ๋มใส่เกิบบูตอยู่เดะค่ะนี่ นี่แหม สิเป็นจั่งซี้แหมค่ะ เนี่ยถอนออกมาสิเป็นจั่งซี้ ถุงมือแฮ่งบ่ได้ใส่อยู่ บ่มีราก บ่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุหยัง อาจจะเป็นพวกแมลง แมลงกินทางราก อยู่บ่อยู่ก็ตายไป ต้นนี้ก็แม่นนี่ ถ้าใบเฉาๆนี่แม่นโลดค่ะ เป็นหยังดอก อื้อ เกิดมาก็ได้กินตายก็ถอนถิ้มเท่านั้นตั่วเนาะ คือจั่งเคยเว้าไว้นี่ล่ะค่ะ พืชผักเรา พืชผักอินทรีย์เนาะ อินทรีย์เราบ่ได้ปลูกในโรงเรือนเนาะค่ะ บ่ได้ปลูกใน green greenhouse อื้อ ถ่ายรูปจักบาทก่อน พอสิได้เก็บกินบ่นี่ สิบ่ได้ไปซื้อต้นกล้ามาไว้ ปลูกสำรองไว้ ทั้งเป็ดทั้งคนกินน่ะ บ่ทันกินแล้ว คนก็มักกินอันนี้นี่ ใบมันกรอบดีค่ะนี่ กรอบหวานดี ใบอันนี้ ผักอันนี้ กรอบหวาน green cos นี่ก็กรอบหวาน หวานกรอบ ก็เลยปลูก ปลูกหลายหลาย ทางพู้นว่าแม่นกะหล่ำ จักแม่นอิหยังมากินใบกะหล่ำ เดี๋ยวมื้อแลงนี่ล่ะผมสิได้มา อั่น หาส่องเบิ่งว่าอิหยังกินใบ ถ้าเราบ่เห็นยามมื้อเช้านี่ เราก็ต้องมาเบิ่งยามมื้อแลงช่วงมืดมืด บางทีมันอาจจะมีพวกแมลงที่มักออกมาหากินยามแลงแลงอะค่ะ ยามมันมืดมืดน่ะ พวกแมลงที่อยู่ใต้ดินน่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาท่าเบิ่งกัน ว่ามันคือแมลงอิหยังเนาะ มากินใบพืชผักบุ๋มนี่ มุ่นเบิดแล้วนี่ เห็นบ่ ป๊าด เสียงเครื่องบินแหมพี่น้อง ไปไสน้อเนาะ ข้อยคืออยากเมือบ้านแท้น้อ ได้ยินเสียง เสียงเครื่องบินนี่ เบื่อหน่ายบ่ค่ะบุ๋มอะ เบื่อหน่ายบุ๋มบ่ บุ๋มถ่ายให้เบิ่งแต่ภาพเก่าเก่ามุมเดิมเดิม นี่ล่ะเนาะ สำหรับคนรักปลูกอะพี่น้อง คนมักปลูกก็นิดนิดหน่อยหน่อยล่ะบุ๋มปลูกพืชผักกินเองในบ้านนี่ ในต่างแดนนี่ค่ะพี่น้องค่ะ เราก็ปลูกอันใดที่เรามักกินเนาะค่ะ อันใดที่เรามักกิน อันใดที่เรากินบ่อยบ่อยอะน่ะ แทบสิกินทุก ทุกมื้อก็ว่าได้ทุกเมนูน่ะ มันต้องมีผักแกล้มค่ะ ผักไทยไทยไปเบิ่ง ไปเบิ่งผักปังก่อน <laughs> ว่าบุ๋มเว้าโพดนะ บุ๋มปลูกผักปังบ่ได้จักเทื่อพี่น้องค่ะ ย้ายสิบหม้องแล้วเนาะ พาไปเบิ่งก่อน นี่แหมพี่น้อง <laughs> เบิ่งผักปังบุ๋มแหน่ บุ๋มย้ายมานี่หม้องที่สามแล้วเดะนี่ ก็บ่ใหญ่ขึ้นเลยจักเป็นอิหยัง ผักปังมันมักอากาศหยังล่ะคะพี่น้อง ปลูกยามใดบ่ได้กินจักเทื่อ โอ้ นายเดะ นายหลาย อืม นี่โหระพา โหระพาของเรา ใกล้สิกลับบ้านเกิดแล้วไปนี่ ใบก็ ใบช่วงนี้ก็เริ่มโลนแล้ว โลนออกแล้ว เดี๋ยวสิได้มาเก็บดอกเขาออกอยู่ค่ะ ให้เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่ โอ้ แฮ่งเข้าร่มแฮ่งหนาว นั่งตากแดดดีกว่า เออ นั่งตากแดด อึ อึ อึบ พู้นน่ะนางฟ้า พิงแดดยามหนาวนี่มันอบอุ่นดี เข้าในบ้านก็หนาว เปิดฮีตเตอร์ก็คือจั่งเป็นจั่งใด คือจั่งสิหายใจบ่ออกนี่ล่ะค่ะพี่น้อง คือจั่งเราอยู่ใน box นี่แหมค่ะ คือจั่งเราอยู่ในกล่องนี่เวลาเปิดฮีตเตอร์น่ะ หายใจบ่สะดวกเป็นอ้าวอ้าว เอาหน้าเอาตาไปเลย โอ้ บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใส อากาศยามมื้อเช้าก็อยู่ใน หกถึงเจ็ด องศา สายมามื้อนี้ก็สิอยู่ สิบสอง สิบสาม องศาค่ะ นี่ ตกเที่ยงตกหยังมาก็สิอยู่พู้นแหละประมาณยี่สิบก็ไคแหน่อยู่มื้อนี้ พอมีแดดอยู่ อาทิตย์หน้าฝนก็สิเทลงมาอีกแล้ว บุ๋มแฮ่งเป็นคนเว้ามากอยู่เด้อค่ะ ทนทนฟังเอาเด้อ คลิปนี้บุ๋มมาส่ำนี้ล่ะ บุ๋มสิไปก่อนค่ะ เข้าบ้านเข้าช่องก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ